นี่นาง เป็นใครเขาวะ
ตอนนี้งามโชคเล็มหญ้าแล้วโอ้ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว นาโนกำลังทำหลักให้โอเล่อยู่นะคะ งามโชคก็เดินริมหญ้าบรรยากาศลมเย็นนะคะตอนเย็น ฝนจะตกนะคะฝนจะตก ดูบรรยากาศนะคะนู่นมืดมาแล้ว มืดมาแล้วนะคะ ลมแรงด้วย ว่ายังไงหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหน้ามน แก้วป้านงบอกว่าแก้ว <laughs> ลาลาเดินอะไรนั้นยาเต็มเลยนะ ยี่อะจรุน
มันตายไง ก็กินหญ้าสด
อะไรนายบุญอะไร <laughs> พี่เสีย พี่เสียของเราพี่เสียมะของ บักลา มะบักลา เขาปลาแล้วเขาปลายุค่าแล้วบัดนี้
ดูกินหญ้าแล้วกินหญ้าแล้ว กินหญ้า
เข้าปลายุค่าแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เออพี่เสียตีแล้วพี่เสียตีแล้ว
หญ้าหนู
เห็นต้นหญ้าเด้ใช่ไหม นี่ ดูขาเขาพักแบบชิวๆมาก ลงเม็ดมาแล้ว งามโชคมาเข้าค่ายโดนฝนเลย ฝนลินแล้วทุกคนไปแล้วทุกคน เข้าป่าไปแล้วทุกคน <laughs> ไปหายาแล้วทุกคน <laughs> ไปแล้วเห็นต้นหญ้าแล้ว เห็นต้นหญ้าอยู่นู่นแล้วพี่เสียรัดมาแล้ว มานี่มาหนูมานี่มามานี่มาโอ้ยอยู่คาตาจะหักหมดแล้ว มานี่มานี่มานี่ เอื้อชนเอื้อ พี่กรัดมาทางนี้มากินหญ้าทางนี้แล้วมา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินหญ้าทางนี้ งาม เยอะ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  มานี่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  ดูทำหน้าเข้า ตาหวานแล้วนั่นอยากนอนแล้วบัดนี้ กินอิ่มหลาย โอ้ลมแรงนะคะ ดูนะคะอู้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  โอ้ยลมแรงมากเลย เดี๋ยวแม่กับพี่เชียร์ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะหนูนอนอยู่กับพ่อนะ ฝนตกแล้ว นั่งเฝ้าน้องกินหญ้านะคะ โอ้ ลมแรงมากๆเลยพี่น้อง มาลูกมามามาทางนี้ลมแรงแล้ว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  มาแล้วมามามา ไปกลับบ้านเราพี่เสียบอกกลับบ้านเรา <laughs> ยังสงสัยหญ้าแถวนี้อยู่ โอ้ยลงแล้ว ยังไม่เสร็จบ่นาย มา มากินนี้ กินหญ้าอยู่นี้มาเร็ว
ไอเตรียมแบบตัวกินชาโน่ เราจะเชื่อเลยไป เรื่องอะไรสุดไล่สุดเบอร์ชั่วโมงแล้ว โอ้
อู้นกอะไรมาเต็มเลย นู่น นู่นนู่นบินอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ นกที่มากินข้าวบ่ นกมาแล้วนกมาแล้ว นู่น นกมาลงนาตาแล้ว ถูด้วย กินไปด้วยถูไม้ไปด้วย มีความสุขเท เย็นๆอย่างนี้เขาก็จะกิน เพราะว่าอากาศเย็นเขาจะกิน อร่อย อากาศไม่ร้อน ถ้าอากาศร้อนเขาจะไม่ค่อยกินนะคะ กินคำสองคำเขาก็เล่นน้ำ แต่ถ้าบรรยากาศเย็นๆนี้เขาก็จะกินเรื่อยๆ เล็มไปเรื่อยๆนะคะถอนกินแงบ อย่าไปชนเสาตา อ่านไปถูเสาตาฮักเลยนะ ค่ะ ชมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับ งามโชคบักลา Family นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเราจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ